แคมปิ้งกับผู้ชายนะจ๊ะ คือวันนี้เรามาเดินหุบเขาหิมะจ้า หมู่บ้านอะไรอะ หมู่บ้านโฮปหรอ เพิ่งนะ ไปดูก่อนชื่อมัน ภูเขาโฮปจ้า นี่เลยจ้ะ ตอนนี้ก่อกองไฟแล้วหนึ่ง เขาบอกกองไฟนี้สามารถแบบว่า อันนี้คือทำอะไรอะ ทำชาผลไม้ได้ ปิ้งปลาได้ แต่ปลาเนี่ยไปปิ้งที่ไหนไปหาซื้อ อ๋อ ปลาอยู่ลึกมาก ปลาอยู่ลึกมาก งั้นทำชาผลไม้เบาๆกินกับผู้ชายก่อน เจ็บ 5 นาทีในการต้มนะจ๊ะ โอเค ไปดูก่อนว่าเขาให้ทำเคสอะไร ผู้บ่าวฉันได้บอกว่า ค้นหาบ่อน้ำเพื่อจะไปหาปลาเหรอ โอ้ พุ่นน่ะอยู่เลิกๆพุ่น โอ้ อันนี้ลูกอะไรอ่ะ มันจะตุ้มเหรอ ไม่ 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 ไปดู ไปดู นี่ตัดหญ้านี่ก่อนหญิง หญิงมาตัดหญ้านี่ก่อน นี่ ป๊าด ใช้พลังงานเยอะมาก แต่ละสิ่ง แต่ละสิ่ง อ่ะ กดเข้าไป ทุบ ทุบมันเลยจ้ะหนู ทุบมันเลยจ้ะ โอ้ มันขึ้นเลิกแท้ โอ้ย มันแพงมากเลยอ่ะ โอ้ พลังงานเราหมดแล้ว <coughs> ถ้างั้นเราต้องไปหาเติมพลังงานก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยวเชือกเราเชือกทำเชือกไว้ โอ้ย มีแต่น้ำผึ้ง ป๊าด นี่นะทุกคนตอนนั้นเรามาปีนขึ้นมาตรงนี้ ปุ๊บปุ๊บขึ้นมาแล้ว ก็เลยได้มาอยู่ตรงนี้ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาถึงตรงนี้แล้ว จะมาหาบ่อน้ำที่อยู่ตรงนี้ น้ำจะอยู่ตรงนี้ แม่นางคนนี้นี่ แทนที่จะพาลัดมานี่เด้ แม่นางนี่พาแทนที่จะพาลัดมาตรงนี้เด้ พุ้นน่ะ พาฉันย่างมาพี้บักไกล ฉันบ่เข้าใจเลย พุ้น เดินมาไกลมาก ดูนะทุกคน ดูนะ นี่ บ่อน้ำอยู่ตรงนี้ ถ้าให้เดินมานี่ไกลมาก นี่ แล้วก็ปีนขึ้นเขาอีก มานี่อีก เลาะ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 มา กว่าจะมาถึง โอ้ ท้อใจ หุบเขานี้ไม่เอา กลับบ้านก่อน กลับบ้าน กลับบ้าน แต่ว่าอันนี้ถ้ำสมบัตินี่มันน่าไปนะนี่ แต่เรายังไปไม่ได้นะทุกคน เราต้องเสร็จภารกิจตรงนี้ก่อน เอ้า หมู่บ้านสองหมู่บ้านนี้จะปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน หมู่บ้านนี้จะปิดแล้วอะ มีอะไรให้หรือเปล่า มีอะไรให้มาหาเก็บ โอ้ นี่ไง นี่ไง อู้ พลังงานฉ่ำแล้วนี่ พลังงานฉ่ำ เราสามารถที่จะผลิตพลังงานตรงนี้ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ นี่ ฉ่ำไปเลย 20 กว่าวิ <coughs> มีอะไร พวกนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นี่ อ๋อ น้ำผึ้งเหรอ เก็บน้ำผึ้งน้ำใจนะจ๊ะ โอ้ ได้พลังงานมาเยอะแล้ว พวกนี้ก้อนอะไรนี่ ก้อนอะไรนี่ ไม่มีก้อนอะไร เอ้ย ถังอะไรนี่ โอ้ ถังใส่เห็ดจ้ะ รถหยังนี่ รถหยังนี่ ต้องการเดินทางไปยังหมู่บ้านเบลหรือไม่ ไปเฮ็ดหยังล่ะหญิง เอาไป ไปก็ไป ไปหมู่บ้านเบลเนี่ย อ๋อ เป็นรถพามาหมู่บ้านเบล นี่ไงเบลวิลเลจที่ยายคนนั้นมีสวนองุ่น แต่ว่าตอนนี้ปลูกองุ่นไม่ได้ ไม่ใช่ฤดูมัน ไปดูไปถามยายเบล ยายเบลมาเฮ็ดหยัง ยายเห็ดมีหยังเห็ดบ่ นี่ไง นี่ไง มีก้อนไฟเนี่ย ยายมีหยังเห็ดบ่ เห็ดไวน์บ่ เอ้า เห็ดไวน์ก็ โอ๊ย วัตถุดิบบ่ได้ บ่มีแบบ บ่มีอันผลไม้ป่า เฮ็ดหยังอีก โอ้ อันนี้ก้อนหยังนี่ โอ้ มันดูวิดีโอ ไม่เอา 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 อ๋อ หมู่บ้านของยายเบลเนี่ย มันติดกันกับหุบเขาอันนี้นะนี่ มันจะเชื่อมกันได้นะนี่ มันถังหยังล่ะยาย ถังหยัง บ่มีหยังเลย อ๋อ ถังนี่มีหยังอยู่นี่ ออกมาแล้วเมื่อกี้ เก็บน้ำผึ้ง เก็บน้ำผึ้ง นี่ไง นี่ไง บักองุ่นป่าบ่ นี่ อุตส่าห์องุ่นป่ามาผลิต ยายมา ผลิต ผลิตเข้าไป แซ่บๆ นี่ก็คืออร่อยนะคะทุกคน กินเข้าไป อีพ่อใหญ่นี่เฮ็ดเกิบรองเท้าบูทก็ให้ลาวเฮ็ดอยู่หั่นล่ะ อันนี้อะไรอะ อ๋อ มีพลังงานออกมา โอ้ มีเงินออกมาบักหลาย พาเงินออกมาบักหลายเลย พาบ้านหลังนี้คือรวยแท้ แจกเงิน อ๋อ บ้านหลังนี้เห็นรองเท้าบูท เออ บ้านหลังนี้ก็แจกเงินคือกัน โอ้ พุ้นน่ะ อุ้ย หาขอเอาเงินนำบ้านหลังนี้ก่อน เอา หลังนี้มีเงินบ่ อ๋อ หลังนี้บ่มีเงินน่ะ โอ้ โอ้ หลังนี้มีเงินด้วยเนี่ย เออ เออ เนี่ย เป็นไง เก๋ไหมล่ะ หลังนี้มีเงินไหม อ๋อ หลังนี้ก็มีจ้ะ พุ้นน่ะ แจกเงินฉ่ำ เอ้า อันนี้บ่แม่นหลังเงิน เออ นี่ เคาะหลังนี้กัน <laughs> เฮ็ดออกมาสวดๆ อยู่ โอ้ย เก๋จังเลย เคาะหลังนี้ก่อน ให้เงินบ่ เออ นี่มันมาเยี่ยมบ้านแล้วมันรับเงินรับทองแล้ว มันเก๋นะนี่ นี่ เป็นไงล่ะ เงินฉ่ำๆ หลังนี้ล่ะหญิง นี่ เออ หลังนี้ก็ต้องได้เด้ นี่ เอาเงินออกมา เอาเงินออกมา เอาเงินมาแบ่งฉัน หมดแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านไปก่อน ต้องกลับบ้านก่อนนี่ ข้าวโพดเฮาใหญ่แล้ว ตัดข้าวโพดจักคราวก่อน เอา คือบ่ตัด ปลูกข้าวโพดอีกสักหน่อย เอา คือบ่หว่านล่ะนาง หว่านลงไป โอเค ไก่นี่มันกินข้าวดีดีเดี๋ยวนี้ วัว โอเค คุณสองคนนี่มาซื้ออิหยังอีกแล้ว ซื้อแต่แนวมันบ่มีเด้นั่น ซื้อชีสซื้อหยังไป ผู้ใดมาเว้าพื้นฉัน พ่อใหญ่ไหนมาซื้อหมากอันนี้อีกแล้ว มันฝรั่งอีกแล้ว ซื้อแนวแต่มันบ่มี ยายนี่ก็ซื้อข้าวโพด ซื้อชีสซื้อหยังไป นี่ร้านนี้พ่อใหญ่นี่บ่เฮ็ดงานเลยนอนอยู่ โอเค ทำอันนี้ให้คุณยายนั้นเสร็จแล้ว เอา คือแล้วแล้วเมื่อกี้นี่ คือบ่ให้รางวัลฉัน เอา นี่ รับไปเลย นี่ 30 เออ ไป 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 อีคนนี้บอกเฮาจะไปหาบ่อปลา บ่อปลา มันอยู่ไกลกะดอก เอ้า ต้องมาทุบก้อนหินก้อนหินด้วยนี่ เอา ทุบลงไปหญิง นี่ เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เธอ เจอบ่อปลาแล้ว เจอบ่อปลาแล้ว เราต้องจับหนอนหิมะมาเป็นเหยื่อ โอ้ พุ่นน่ะ จะไปหาหนอนหิมะอีหยัง อ๋อ รางวัลหยัง อ๋อ เบ็ด เบ็ดเยอะมากเลย ได้เบ็ดฝรั่งมาแล้วจ้ะ เยอะยั่ว อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เอียงอะไรยัง เออ เป็นไง เอาเบ็ดมาตกเนี่ยหญิง จับหิมะหนอนบางตัว หนอนหิมะบางตัว เธอต้องวางสิ นี่ดอก นี่บอก เอา ทุบมันลง ได้แล้ว ได้แล้ว เออ ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ ได้รับเบ็ดตกปลา ได้รับแล้ว พี่น่ะ เบ็ดตกปลาสิมาเอาไปหยังหลายแท้ โอ้ เอาทุบลงไปหญิง หาเบ็ดตกปลามันคือเลิกแท้ มันอยู่ไสเบ็ดตกปลา ทุบมัน ทุบมัน นี่ เอา มันคือบ่เห็นเลยนาง เราต้องทุบก้อนนี้ออกก่อนติ ป๊าด ก้อนบักใหญ่ ไม่เอาหรอก หนอนสี่ตัว หนอนอยู่ตรงไหน โอ้ ภารกิจยากมากเลยนะทุกคน ต้องมาทุบก้อนหินพวกนี้ออกอะ เนี่ย จริงๆ แล้วต้องเอาก้อนนี้ให้ได้ นี่อะไร มันได้พลังงานมาอีกแล้ว เฮ็ดอันนี้ไว้ก่อน นี่ เฮ็ดอันนี้เดี๋ยวมันเลิศ เดี๋ยวมันได้พลังงานต้องเป็นร้อยเลยมัน ทุบมันบอก มึงบอก มึงติ เอาทุบลงไปหญิง เออ เป็นไงล่ะ ได้อิหยังแหน่ อยู่ไส อุ้ย พลังเงิน พลังงานเราก็หมด โอ้ย บ่ได้เลยหญิง ดี เฮาได้นี่แล้ว เฮาได้นี่แล้วฉ่ำ มาจ้ะ มาจ้ะ เอามาวางไว้ตรงนี้เลย นี่ หญิงมาวางตรงนี้ นี่ นี่เหรอ นี่เธอหยับออกมาแม่ เธอหยับออกมาเลย ออกมาแม่ นี่ ฉันบอกเธอแล้ว ฉันบอกเธอแล้ว นี่เบ็ด เบ็ด เบ็ดอยู่นี่ล่ะ นี่เบ็ดบักหลายเลย นี่ ฉ่ำ โอ้โห สมบัติพัสถานเยอะมาก อิหยังอีก ให้เฮ็ดอิหยังอีก บอกมา เบ็ดก็ได้แล้ว สิไปตกปลาใสอีก จับปลาหนึ่งตัว ทำน้ำซุป เออ พุ้นน่ะ โอ้ย เพิ่นสิมาเฮ็ดต้มซุปปลาอิหยัง เอา จับปลา เออ ปลาคือจับโดนแท้ พอจับปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาต้มน้ำตรงนี้ยั่วๆ เนาะ โอเค ภารกิจเราก็จะมี โอ้ เหลือ โอ้ ภารกิจมีแต่ยากๆ กลับบ้านก่อน โอเค แค่นี้ก่อนนะทุกคน เอา ไอ้ย่านี่ให้เฮ็ดหยังอีก โอ้ย แลก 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 แลกลงไป แลก แลก แลกสมบัติให้เราไปเก็บมา มาหาแลกของใส่ของ ก็เก็บข้าวโพด ข้าวโพด นี่ ฉ่ำ ฉ่ำไหมล่ะ อะไรอีก อันนี้ทำอะไร โอ้ ไม้ก็หมด โอ้ย ฟืนก็หมด อิหยังก็หมด โอเค พลังงานเราหมดก่อน เดี๋ยวเราพักก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาใหม่เนาะ นี่นะจ๊ะ หมู่บ้านเรานะจ๊ะ เอานี่เลยมา ซูม ซูม นี่ หมู่บ้านเรา ไปก่อนจ้า